มายามลูกหลานอีกแล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อิหยังคือไห้สนั่นอยู่
โดย
บ่
เขาก็มาตะเกียบเขาลุง
มาแต่เกี่ยวข้าวไส
หน้าแม่มี่ปะลุง
แล้วแล้วแม่มี่นะ
ยังมืออื่นพุ่นแหละ ปะลุง
อิหยังคือทั้งเทิงทั้งลุ่มไห้สนั่นอยู่บ่
โดย
โอ้ยคนโป้โอ้ยเสื้อผ้าบ่ใส่พี่น้อง โอ้ยเสื้อผ้าบ่ใส่ตายแหละ
ลุงจบ
ใช้แล้วผู้นั่นน่ะใช้น้องแคนน่ะ
ค่ำมืดปืดตายังไห้ลุงแหวะอยู่ เอาแพตตี้ไปใส่ซะ เอ้า เออ
สบายดีปะลุง
ไผเปิดอีหยังน่ะไอ้แคนปิดดู ได้หยังกินแลง โอ้ยเดือนพี่น้องเดือนขึ้นมาแล้ว แล้วบ่แม่นเดือนขึ้น สองค่ำ
มาสบายดีปะลุงลูก แล้วแล้ว
ในสายสูตรใหม่นะ มาใส่ดูเออมาเบิ่งดู
มาลุงเบิ่งด้วยลูกหล่ะ
ว่าพี่โอ้สภางามแท้
อาบน้ำบ่ยาจะเถื่อเป็นชั่วโมงสบายดีปะลุง
ใช้เสื้อแขนยาวนะมาลองมึงดูหมอหน่อยๆนะ
โดย สบายดีปะลุง
เอาเสื้อมาลองมึงดู
ผู้ทุกคนเอ้า
ผู้ไปนั่งอยู่ผู้ปะ มันจังสิแจ้ง
โดย พูดพูดไปนั่งเฮือนครัวเฮา
เอาลงมา เอาลงมาให้น้องลองมึงดู โอ้
ไม่ใช่
นั่น
เออนี่เด้เนาะ
โดย
อ้าว <laughs> โอ๊ยมันโตใหญ่โพดติ อ้าวอุตส่าห์ซื้อมาให้บักน้อยนี่ได้
ลงไอ้นั่น
โดย
ตาย
พอดีอันนั้นได้เลย
โดย
คันไอ้นั่นสิพอดีลุง
ว่าติ
เด้อ
ใส่เบิ่งเด้อ
อากาศก็สิได้อยู่
นาน
นานถือกับสีคนเลยหวาน
อ่านบ่ได้พอดีอ่าน พอดีเลย ไอ้นั้นใส่บ่ได้ดอกมันตัวน้อยโพด
โดย
อาหะอาหะอยู่
โดย เบิ่งพอองค์มาให้แม่นุ่ง
อืม
บ่กล้ามา
จูงงัวพอนี้นะผูกงัว
แคน
จูงเหาะจูงเหาะประมาณนี้
แคน เอาลงมาน่ะแม่
ลงมาลูก ค่ำเลย
เออนั่นโอ้ยอันนั้นมันใส่บ่ได้มันตัวน้อยโพด
โดยพอดีแหละเนาะลุง
ลองเสื้อใหม่พี่น้อง
โดย
เห็นสีมันงามก็เลยซื้อ
โดย
ก็เลยซื้อให้
อ่ะ
<chuckles>
โอ้
เออห่าน
ยงามเลยปะลุง
โอ้ยใส่ ไอ้ละไอ้
โดย
ไอ้นั้นมันบ่พอดี
โดย
มันน้อย อืม
โดย เขากับชีคนเลย
อืม
ป้าเท่างามเลยปะลุง
มาพี่
พี่ลูกมานั่งเรียนกันดิพี่ พ่อก็เปียก
อืมห่านสิว่าไปใส่ให้ไอ้นานโอ้ยมันก็
โดย
มันก็น้อยโพ
ลุงมาจัดมาดีเลย
อืม
นั้นมึงอย่าบี้กับมาอีเพต
เป๊ะเลยพี่น้อง
เลย
ตี้
นั่งลงลูกอ่ะโบเก้โบเก้อันนี้
ดอกบัวกินมืออื่นเพิ่นว่า
อืม ดอกบัวอมตนาไม่เสี่ยว ขอขอบ
ยังบ่สบายดีป่าลุงอยู่ไอ้แคน
สบายดีปะลุงลูก
หวนไปหวนมาอยู่มานั่งพี่มานั่งพี่
พี่มานั่งนั่งหนาพี่ลูก
ฮักอยู่แค่นี้ก็ยังมันสิบิด
อันน่าสุดจ้ะนะบ่งามบ่ต้องแน่นเป็นในตาหึ
สบายดีปะลูก
หายอยากได้ผัว
โอ้ยอุ้ยอยากได้
อยากจัก
ข้ามมือปืนตายให้แวะให้แวะมาหยัง
ได้น้ำ
บ่
อยากได้รถถีบมาแล้วท้ามหารถถีบบ่เห็น
บัว
เอ้า
โทรไปหาชาบุไลอยู่
แม่ขี่
มันขี่รถถีบลงไปบ่
บ่
น้องแน่นกี่ลงไป
บ่
แนนขี่ลงไปกับแม่ไปเกี่ยวข้าว
น้องแนนลง ขี่ลงไปเกี่ยวเขาปะลุง
แต่คนน้อยหายเลยพอเอารถจักรลงน้ำลังเพิ่นตื่นเลย
คนน้อยหายแล้วพอแล้วเอา เอาลูกลงไปนำหลัง
ได้หยังกินแลงมื้อนี้นะ
ได้ป้าปลาลุงเพิ่นตึกแฮมาแต่ท้ายเที่ยว
ได้ปลาตัวหนึ่ง ตึกแหมันบ่ได้มันค่ำแล้วปะลุงเด้
อื มจะแม่นเสี่ยวเนาะสิหาให้เสี่ยวหลายๆกว่านั้นก็บ่แม่มีจะแม่นสะอาดมันยังหลายแท้บ่
โดย โดยปานะ
เขา
ข้าวนั่น
อืม
มื้ออื่นมื้ออื่นก็บ่แล้วแล้วเนาะ
ยังหลายเติบลุงยันบ่แล้วบ่จักหรือจั่งใดนะ
เอิญอะไร
เพราะว่าเขาแค่แคมพายก็ยังเบิด
เพราะว่าเขาคอหกมันลบ
อืม
ลุงมันแช่น้ำ
โอ้ย
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่ว่า
เด้อลุงบอยที่ซื้อเสื้อผ้าให้หลานอยู่ดีมีแฮง
แล้วก็ทั้งลุงบอยพร้อมที่ว่าซื้อเสื้อผ้าให้หลานเนาะมื้อนี้ก็
ในสายพี่เออพี่ เอ้ามันคือบ่ลองกางเกงยีนนี่วะเบิ่งมึงลองมึงดูลูก
ตรงเป๊ะเลย งามปะลุง
เอาไปลองมึงดูพี่มาลองทางพี่มาลองทางหลังพี่
โดย
เอาไปใส่เบิ่งเร็วๆ
ใส่ให้ลุงเบิ่งลูกใส่ให้ลุงเบิ่ง
ยังบ่ทันอันอันนี้ซ้ำพี่มาใส่ทางหลังพี่เร็วๆอืมลองเบิ่ง
เออดอกบัวเก็บไว้ล่ะกินเลย
เอา
มันโมเมนต์ล่ำ
เออใส่เข้าไปโลดซะโอ้ยจะแม่นหล่อแท้เด
โอ้ งามเลย้บาทนี้ปะลุง
หักกันหัก
มันสิหัดในไสเด
พอดีแล้วจำ
อือ
วัยรุ่น
อือ
อืม
ค่ำมืดปึดตายังให้แวะว่าสิบ่แวะเดะ
โดย
มื้ออื่นจั่งไป
โดย
อื้อ
ผู้ได้งามเลยปะลุง
ไส ใส่แอวพอดีบ่
พอดีเลยครับ
เออ <laughs> คิดว่าย้านบ่พอดีก็พอแรง นี่ยังบ่ทันเจาะเลยลูกนี่ ต้องปาดไปอีก
มีดแห้งๆน้อยหนึ่ง
ยื่นลูก
อ้าว
แห้งได้
เอาให้ลูกเลย
เจาะหน่อยเดียวลูก เออ ใส่หันหลังมาดู
หันหลังให้
พอแล้วบ่ต้องอันนั้นก็ได้อือ
ปะลุงเบิ่งดูลูกลุงเบิ่ง อาโธ่เท่
พี่มาอยู่หม้องเก่า
มาอยู่ที่ลูก
หม้องแจ้งพี่
มองแจ้ง
คนแพ้ดอกบัว
น้องนั้น
ระวังหัวโดน
ลง มันมาก
อ้าวยืนเบิ่งดู
บัวอะไรลูก
โอ้ยจะแม่นหล่อแท้เดะโอ้ย
ยืนลูกป้าดเลย เข้ากับคนเลยมาเนี่ย
อืม อ่ะหันหลังมา
หันหลังให้ลุงเบิ่ง
หันหลัง
ยืนขึ้นยืนขึ้นตรงๆหันหลังมา
ลูกหล่ะให้ป้าลุงเบิ่ง
พูนเอ้ยเนาะพูนอืมอ้าวอืม
โดย
โอ้ย พูน
โดย
นี่
อิหยังมันอีกวะ อิหยังไผซะนี่บ่แม่นเนาะ
โดย
ในสายสุดน่ะจะลองเบิดแล้วบ่
ยังยังอันหนึ่ง
เสือที่แบบนี้
ยังอันหนึ่ง
หนึ่งอันเดียว
นั่งแน่นนั่งดีๆลูก
เจ้าไทยข่อยไปเบิดหลายปานใดมื้อนี้ หือ บ่
บอกลุงนะแม่ลูก
อันนั้นก็สองร้อยห้าสิบ
โดย
กางเกงน่ะตัวเดียวน่ะก็ได้
โดยขอบ
อันเสื้อสีเขียวน่ะก็สองร้อย
เออ
โดย
บ่ได้ไปสี่ร้อยห้าสิบแล้ว
เสือเล็กหน่อยก็แพง
โดย ขอบ
สูทอันนี้อีกแปดสิบเจ็ดพันสองสองสูทนะ
โดย
เลย
โดย ขอขอบพระคุณลุงนะแม่ลูก
มื้ออื่นสิไปเอาหยังอีก
บอกบัว
บ่ มาแคน
เอื่อยวะ
มื้ออื่นสิไปเอาหยังอีก
ไอ้แค่นมาได้ยังอาจารย์เอื่อยกำลังถาม
อืม
ขอบคุณลุงนะแม่ลูกขอบคุณป้าลุงนะแม่
ขอบคุณเด้อลุงที่ชื่อเสือหายล้าน
ขอบคุณลุงนะแม่ที่ซื้อเสื้อผ้าให้หลานบัดนี้
ขอบใจลุงแล้ว
จัดแม่
อ้าว
ยังกับคนลูก
ขอบใจนะแม่ลูกล่ะ
นก
ลุงพาเมื่อไหร่
บ่
อืม
โอ้ย
ชื่อเสื้อผ้าให้ลูกชาย
โอ้ย
ขอบใจเด้อพ่อที่ว่า
แม่นมันสิอยากมาแม่นมันสิท่านอยากมา
โดย
มาก็ถามหาโหลดโหลดบ่เห็นอยากลงไปเอาผัดไปบ่ฮอด
โทรไปหาปรับอะไร
โดย
อืม <laughs>
ใครสิเอาโหลดขึ้นมาให้เฮาเพิ่นว่า
แล้วก็ผู้ข้าก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีที่ว่า
โอ้ยขี้ดื้อ มึงลูกขี้มูกนั่น
มีเมตตามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นำชูในครอบครัวผู้ข้าเนาะ
เป็นหวัด อย่ากินอะไรเด้อน้ำเย็นน่ะเด้อ
แล้วก็
อันนั้นอันนี้เขาซื้อมานะ
ทางลุงบอยพร้อมที่ว่าเป็นสะพานบุญ
<coughs>
ลูกหลาน
ที่ว่าได้มาสร้างให้ลูกให้หลานเพิ่นออกความ
ข้าวก็ใกล้สิแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ยกำลังสิได้เฮ็ดเล้าแล้วแหละ
คิดเห็นเนาะที่ว่าตัวใดสิ่งใดที่ว่าบ่มีเพิ่นก็ลุงบอยเป็นผู้
นางงามนี่เนาะ ไอ้นั่นนางงามนี่ลุง
ไอ้นั่นเบิ่ง
บริหารให้ในครอบครัวผู้ค้าผู้ค้าก็บ่เคยได้แบบนี้
ของหีดนั่นนี่
นางคือผู้หญิงครับ
ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อลุงบอยทั้งทีมงานลุงบอยทั้งป้าลุง
กระเทยหน่อย
อืม
พร้อมลูกหลานทั้งนี้ก็คือฮอดคือถึงคือเก่า สิคอยเป็นกำลังใจเป็นคนดีให้
กินน้ำในไสนี่ น้ำ
น้ำสาง
ทั้ง
สร้างน่ะบ่
ตัวนั้นก็บกและลง
พ่อใหญ่ใจดีแล้วก็ทั้งลุงบอยพร้อม
อืม
ในชาตินี้ผู้ขาก็ ดีมกดีใจหลายๆบ่แม่นสิว่าได้แล้วโอ้ลืมคุณป้าลุงแล้วก็ลุงบอยลุงบอยผู้ขาก็นับถือเพิ่นว่าเป็นพ่อเป็นแม่ผู้หนึ่งในครอบครัวผู้ขา
<chuckles> ไปผูกไว้ในไสงัวน่ะ งัวไปผูกไว้ในไส
ปลูกอยู่
โดย เพิ่น
เถียงตัวนั้น
อืม
เลี้ยงตัวนั้นป้าลุง
เพราะว่ามันห่มยันที่ตากน้ำหมอก
ผู้ขาก็ลุงบอยก็หลานว่าอยากได้งัวตัวหนึ่งก็ลุงบอยก็ซื้องัวแม่ม่านให้ตัวหนึ่งหลานก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อทาง ผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าได้ส่งเงินมาให้ซื้อ
แจรถยังลงบ่อยู่ไสวะ
งัวให้น้องแคน
ซื้องัวให้น้องแคนลุงบอยก็ได้จัดการนั่นแหละเรียบร้อยเนาะแล้วก็ผู้ข้าก็ดีมุกดีใจหลายๆผู้ข้าก็สิเลี้ยงเป็นของวัตถุไว้ว่าสีไม้ลายมือป้าลุงแล้วก็ลุงบอย
เออบ่ จอมแสบ
คอยเป็นกำลังใจไปตลอดเนาะ
โอ๊ยเอายืนเบิ่งดูหะเสื้อสีเขียวน่ะ
สาธุให้มื้อเจ้ามีอายุมั่นขวัญยืนเด้อป้าลุงทั้งลุงบอยพร้อมแล้วก็ทีมงานลุงบอยให้อยู่ดีมีแรงให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ
อ้า หล่อเด้ ไอ้นัด น้องนัดได้เสื้องามอีหลีพี่น้องเอ้ย เลือกมาถูกเป๊ะเลย แนมเห็นก็ถูกตาแล้วนะเสื้อตัวนี้
เงินคำหลั่งไหลมาหามื้อเจ้าอาสา
ส่วนตัวก็มักสีเขียวอยู่แล้วนะ <chuckles> ก็เลยเลือกสีเขียว
ธุร่ำรวยร่ำรวย
สาธุ
แย่
สาธุสาธุ
โดย โดย
ส่วนตัวก็มักสีเขียวก็เลยเอาสีเขียว ตอนแรกคิดว่ามันเอาสูทเดียวได้บัดนี้แท้มันเอาสองสูท บ่ปรึกษาลุงเลย
โดย โดย
เออ จักไปเอาสองสูทตอนใด
โดย
เอ้ามันคือฮอด
แม่ค้าถามว่าเอาสองบ่เอาเลยล่ะ
โดย
อ้อ
บ่ลิ้นไผเด้อลูก
จักมันไปอั่น อันนั้นตอนใด จักมันเอาสองสูทตอนใด
โดย
รอแล้วบัดนี้
บัดเบิ่งเพราะว่าแปดสิบกว่าพัน เอ้า มันคือฮอดแปดสิบกว่า
โดย
ไปจกเบิ่งในถุงพันสองสูท เอ้า
โดย
มันคือบ่ตกลงกับกูก่อนวะ
ไอ้แคนงามเบิดแล้วบัดนี้ งามบันนะบ่แล้วบัดนี้
โอ้ย
โดย
รอเบิดแล้ว
อ่ะลูกยืนมึงดู
ลูกยืนให้
กางเกงน่ะ
ป้าลุงเบิ่งดูลูก
ไอ้แคน
ให้ลุงเบิ่งดูลูกยืนลูกล่ะ
ลุกยืน งามอยู่ มากอยู่บ่
งาม
แนมแนมมาพี่แนมมาพี่
มากอยู่บ่ลูก เออ มากก็ไว้ อั่น ใส่บัดไปเที่ยวงาน
พังเด้อลุงบอก
นี่ล่ะบ่ เก็บไว้
พ่อบอกนะ ใหญ่แล้ว
อย่าใช้ไปบุป่านะ
เออ อย่าไปหาใส่ลงอั่นขี้ตมได้
เฮียนเก่ง
เลย
เข้าใจแล้ว
สีมันสิตก
โดยสิลูก
แกะออก
แกออกบัดนี้
แกะออก
แก้ว
แกออกพ่อบอกนะ
เอาดึงส่งทางในออกนำซะเด้อ โอ้ย
ปีหน้าแล้วไปเข้าโรงเรียนนำพ่ออยู่พุ่นเด้อลูกเด้อ
สิไปติ
ไปบ่ลูก
บ่ ไปบ่
ตอบเร็วๆ
โอ้ยไปซะ
ไป ว่าแต่ป้าลุงเพิ่นว่าไปลูกผู้ขาว่า ติดลุงจนว่า
โทรศัพท์ไผจับบ่ได้
โอ้ยเบิ่ง
โทรศัพท์ก็ไผจะจับบ่ได้
หือ
ปีหน้าเพิ่นว่าสิไปเข้าโรงเรียนอยู่พุ่นผู้ขา
มันมึนๆพี่น้องเอ้ย น่ะๆๆเบิ่ง
อย่าเฮ็ดนั่นน่ะลูกหล่ะ
อือ อ้าว เป็นหยังบัดนี้ผิดใจ
จิตใจ
โอ้ย
อยากนอนแล้วมันอีกแล้ว
อยากนอนแล้วป้าลุง
โอเคพี่น้อง ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า เราก็สิเมือแล้วมื้อ
สบายดีปะลูก
ดีปะลุง
หาละเฮ็ดกินข้าวฮะ
เลยฝึกการคิดเขา
โดย
อืม
เขาชุก
สบายดีปะลุง
แพตตี้บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
สติยังอยู่น้ำ
คติยัง ท่านเลยขึ้นมากับเจ้าอำ